ตั้งใจเรียนดีมีความรู้ความฉลาด สอนอะไรก็จำง่ายมีความกตัญญูรู้คุณ และครูก็ตั้งใจให้ความสะดวกสบายทุกอย่าง เธอต้องการอะไรถ้าไม่เกินวิสัยของครูครูก็ให้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการ อันนี้เป็นผลของความดีที่เด็กตั้งใจเรียน มีความกตัญญูรู้คุณ ใครไปใครมาโรงเรียนก็อยากจะทราบว่าเด็กหญิงจุไรอยู่ที่ไหนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เมื่อครูแนะนำให้เธอรู้จักกับใครเธอก็ยกมือไหว้ด้วยความเคารพพูดจาไพเราะ ฉะนั้นบรรดาลูกหลานทั้งหลายก็ควรจะเอาอย่างจุไร แล้วก็กลับมาบ้านแม่ก็มีความปลื้มใจจุไรก็มีความสุขเพราะลูกเป็นคนดีแม่เป็นคนมีศีลธรรม วันหนึ่งว่างจากการรับทานอาหารเสร็จ อาบน้ำอาบท่าทำการบ้านแล้ว จุไลก็นั่งคุยกับแม่ ความจริงคิดจะเล่าเรื่องนิทานความฝันของจุไล ตอนนี้ก็ไม่ฝันละเพราะมีนิทานตัวอย่างแล้ว ว่าขึ้นชื่อว่านิทานอะไรก็ได้ ใครจะหาว่าเป็นการมุสาวาทก็ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของนิทาน ขอเล่าว่าเวลาตอนค่ำ จุไลก็มานั่งนึกถึงหนุมาน ตอนที่พระรักถูกหอกโมกขศักดิ์ พระรามและพระนารายณ์ ให้หนุมานไปห้ามพระอาทิตย์ พระแสงพระอาทิตย์ต้องหอกโมกขศักดิ์เข้าพระรักจะตาย จุไลก็คิดว่าหนุมานเป็นลิง ก็สามารถเหาะได้ แต่เป็นลิงของพระนารายณ์มีฤทธิ์ก็เป็นของไม่แปลก แต่ก็น่าแปลกที่พระนารายณ์เป็นนายกลับไม่มีฤทธิ์ ไม่มีฤทธิ์จะเหาะสู้หนุมานไม่ได้อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน สงสัย แล้วต่อไปจุไลก็มาคิดว่าหนูสองตัวพอผัวเมีย แล้วก็ลูกสาวหนู ที่ก็ต้องการให้ลูกสาวไปเป็นภรรยาของพระอาทิตย์ ทั้งสามคนนี้ก็เหาะไปได้ถึงดวงอาทิตย์ได้ จุไลก็เกิดความสงสัย ว่าพระอาทิตย์ในเรื่องรามเกียรติ์เป็นไฟกองใหญ่ ที่พระสุริยะเทพบุตรเอาเชือกผูก ท้ายรถจะผูกดวงพระอาทิตย์ลากไปให้โลกสว่าง เป็นการไปคบเพลิงสองโลกสว่างมีความร้อน พอต้นไม้เข้าไปไฟไหม้หมด แต่ได้ว่าหนูทั้งสามตัวเข้าไปไฟไม่ไหม้ ก็เกิดความสงสัยถามคุณแม่ว่า อยากจะทราบว่าพระอาทิตย์เนี่ย ความจริงเป็นไฟหรือไม่เป็นไฟ อยู่ที่ไหนไกลแสนไกลทำไมหนุมานจึงไปได้หนูจึงไปได้ ถ้าอยากจะทราบว่าทำไมหนูจึงไม่ไหม้ไฟ หนุมานไหม้ไฟแต่มีขนเพชร พระอาทิตย์สามารถชุบให้เป็นตัวตนกลับเข้ามาได้ แม่ฟังแล้วก็ยิ้ม ก็ถามว่าจุไลลูกรัก เจ้าอยากลูกอยากจะดูพระอาทิตย์หรือจะไปเที่ยวดวงอาทิตย์ จุไลก็บอกว่าแสงอาทิตย์ก็ดีดวงอาทิตย์ก็ดีลูกเห็นทุกวัน แต่ว่าเวลานี้แสงอาทิตย์หายไปมีแต่แสงจันทร์ขึ้นมาแทน เวลาตอนเช้ามีแสงอาทิตย์ ลูกคิดอยากจะไปดวงอาทิตย์แต่ก็เกรงไฟจะไหม้อย่างหนุมาน แต่ว่าการที่หนูทั้งสามตัวเข้าไปนั่นเขาเข้าทางไหน หนูจึงไอ้ไฟจึงไม่ไหม้หนู แม่ฟังแล้วก็ยิ้ม แม่ถามว่า ลูกอยากจะไปจริงๆหรือ จุไลก็บอกว่าหนูอยากจะไป แม่ก็บอกว่าการไปดูดวงอาทิตย์และจักรวาลต่างๆเป็นของไม่หนัก ถ้าลูกมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง มีศีลห้าบริสุทธิ์จริง มีพรหมวิหารสี่จริง แล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณจริง อย่างนี้พื้นฐานดีแล้ว ถ้าสามารถฝึกจิตอีกนิดหน่อยสามารถไปเที่ยวจักรวาลต่างๆได้ จุไลฟังแม่แล้วก็ชื่นใจ อยากจะทำตามแม่ว่า ถ้าถามว่าการเคารพพระไตรสรณาคมก็ดี รักษาศีลก็ดี เจริญพรหมวิหารสี่ก็ดี มีความกตัญญูรู้คุณก็ดี ที่หนูทำอยู่ในเวลานี้สมบูรณ์หรือยัง แม่ก็บอกว่าตามที่แม่ดูเจตยาของลูกสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วลูก จุไรก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นหนูอยากจะไปดูพระอาทิตย์อยากจะไปที่ดวงพระอาทิตย์เลย แล้วก็ต้องการพระอาทิตย์ไม่เผาผลาญเมื่อหนุมานจะทำยังไง คุณแม่ก็บอกว่าเป็นของไม่ยากจุไรลูกรัก เวลานี้จุไรยังเป็นเด็กอายุเพียงแค่5 ปี นิวรณ์ต่างๆคือความชั่วร้ายที่เข้ามาสิงใจนี้ไม่มี จิตใจประกอบไปด้วยความบริสุทธิ์ ตอนนี้ไปถ้าตั้งใจ อยากจะไปดูดวงอาทิตย์จริงแม่จะพาไป จุไรฟังแล้วก็ยิ้มมองหน้าแม่ ถามว่าคุณแม่ไปได้จริงๆหรือเจ้าคะ แม่บอกว่าจักรวาลต่างๆแม่ไปได้หมด สวรรค์ก็ดีนรกก็ดีแดนเปรตอสุรกายก็ดี ในโลกนี้ทั่วจักรวาลแม่ไปได้หมด พรหมแม่ก็ไปได้นิพพานแม่ก็รู้จัก จุไรก็ถามว่าสวรรค์มีจริงหรือ แม่ก็ตอบว่าแม่ไปมาแล้วมีจริงๆพรหมก็มีนรกก็มีเปรตก็มีอสุรกายก็มี นิพพานก็ปรากฏจากดวงใจอันเป็นทิพย์ของแม่ จุไรก็ถามว่าเขากล่าวว่านิพพานศูนย์ คุณแม่ก็ตอบว่าเรื่องนิพพานศูนย์เป็นของจริง แต่ว่านิพพานศูนย์จากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ศูนย์จากความชั่วทุกอย่างขึ้นที่ว่าความชั่วนิดหนึ่งไม่มีแต่บุคคลที่เข้าสู่นิพพาน จุไรถามว่าถ้าอย่างนั้นนิพพานก็เป็นเมือง แม่ก็ตอบว่าถ้าจะถือว่าเป็นเมืองอย่างชาวโลกก็ไม่ใช่ จะถือว่าไม่มีเลยก็ไม่ถูก เพราะว่าขึ้นชื่อว่านามธรรม อย่างนรก เขาเรียกว่าเมืองนรก แต่คนเราขาดความเป็นทิพย์ของใจ ไปจะไม่เห็นเมืองนรก เทวดาเขาเรียกว่าเมืองสวรรค์ ถ้าคนที่ขาดความเป็นทิพย์ก็ไม่สามารถจะเห็นสวรรค์ได้ไม่สามารถจะเดินไปชนสวรรค์ได้ พรหมโลกก็ถือว่าเป็นเมืองพรหม เราก็ไม่สามารถจะเห็นในตาเนื้อได้ขาดความเป็นทิพย์เห็นไม่ได้ ถ้าร่างกายจิตใจไม่เป็นทิพย์ก็ไปสู่แดนพรหมไม่ได้ แต่ความจริงเขามีสถานที่อยู่กันสำหรับนิพพานก็เช่นเดียวกัน นิพพานเป็นดินแดนที่มีความบริสุทธิ์ที่สุด นั่นคือหมายความเป็นเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีมีความบริสุทธิ์น้อย คือมีคุณธรรมเป็นแค่สองอย่างได้แก่หิริกับโอตตัปปะ หิริอายความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วไม่ทำความชั่วทั้งนั้นที่ลับและที่แจ้ง ตายจากความเป็นคนหรือสัตว์ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ แต่มีความดียังอ่อนอยู่ ถ้ามีความดีสูงกว่านั้นมีหิริและโอตตัปปะเป็นฌานสมาบัติคือจิตทรงตัว สามารถไปเกิดเป็นพินใดของพรหมได้ก็เป็นเมืองพรหมเหมือนกัน แต่คนที่มีความบริสุทธิ์ที่สุดกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมไม่มีอยู่เลยในใจ และก็จิตใจตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลงได้อย่างนี้ไปอยู่แดนนิพพาน ฉะนั้นแดนทั้งสามนี้เป็นนามธรรมแดนนรกก็เป็นนามธรรม จะถือว่าศูนย์ก็ไม่ถูกถ้าศูนย์ก็ต้องศูนย์ทั้งหมด ถ้าว่าถือว่าไม่ศูนย์ก็ต้องไม่ศูนย์เหมือนกันหมด นี่คำว่าศูนย์ก็หมายความอย่างสมมติว่าคนตาบอด เขาไม่สามารถจะมองอะไรรู้จักได้เลย ถ้าไปคลำจะรู้จักแค่มุม เรื่องคนที่มีความเป็นทิพย์อย่างอ่อนจะรู้จักเทวดาได้ รู้จักความเป็นทิพย์อย่างกลางจะรู้จักพรหมได้ ถ้าบริสุทธิ์ทั้งหมดความเป็นทิพย์ทั้งหมดเข้มแข็งสะอาดหมดจดจะรู้จักนิพพานได้ ก็รวมความว่าเรื่องนี้หนักลูกรัก ของมีจริง แต่ว่าอย่าเพิ่งรู้เลย รู้สั้นๆก่อนไปจักรวาลต่างๆก่อนจุไรก็ยอมรับ ถามคุณแม่ว่าถ้าหนูอยากจะไปดูดวงอาทิตย์ คุณแม่จะนำไปได้ไหม คุณแม่ก็ตอบว่าแม่นำไปได้เฉพาะคนที่มีความดีพอ ความดีในการมีศีล พรหมวิหารสี่ เคารพไตรสรณคมของลูกมีพอ แต่ยังขาดอะไรอยู่นิดหนึ่งคือความเป็นทิพย์ของจิต ถ้าสามารถ ชำระจิตให้มีความเป็นทิพย์อย่างอ่อนได้แม่พาไปได้ทุกภพ จุไลก็ถามว่าให้หนูทำยังไง แม่ก็ตอบว่าอันดับแรกให้หนูนึกถึงพระพุทธเจ้า และใช้คำภาวนาว่าพุทโธ แต่ว่าคำภาวนานี้ไม่จำกัด จะเป็นพุทโธหรืออะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่เวลานี้อันดับแรกลูกภาวนานึกในใจว่าพุทโธก่อน เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุท เวลาให้ใจออกนึกว่าโธ และเวลาให้ใจเข้าใจออกทำใจสบาย จิตใจนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง จุไลก็มองซ้ายมองขวาเห็นพระพุทธรูปที่บูชา ก็ถามคุณแม่ว่าคุณแม่เจ้าขาองค์นี้ได้ไหม คุณแม่ก็ตอบว่าได้พระที่เราบูชาทุกวันนี้เป็นของดีเราจำได้แม่น จุไลถามว่าทำยังไงคุณแม่ก็บอกว่าหลับตาสิลูก ก่อนหลับตากราบพระซะก่อน กราบครั้งแรกนึกถึงว่าการเรากราบพระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สองนึกกราบพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สามก็นึกว่าเรากราบพระสงฆ์ จุไลกราบสามครั้ง สามครั้งไปแล้วเลยกราบครั้งที่สี่หันมาทางแม่ ว่าคราวนี้หนูขอกราบแม่ที่มีพระคุณใหญ่แม่ก็ยกมือว่ารับว่ารับไหว หลังจากนั้นแม่ก็บอกว่าให้จุไลนั่งนั่งท่าไหนก็ได้หลับตา ก่อนหลับตาดูพระพุทธรูปก่อนนึกถึงภาพจำให้ได้ แล้วก็นั่งหันหลังให้พระพุทธรูปนั่งหลับตา ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธนึกถึงภาพพระพุทธรูป แม่ก็ถามว่าจำได้หรือยังลูก จุไรบอกจำได้ชัดจ้ะแม่ เห็นทุกวัน แม่ก็บอกจุไรลืมตาหันหลังให้พุทธรูป นึกถึงภาพพุทธรูปจำได้ไหมลูกแม่ลูกจุไรก็ตอบว่าจำได้ ต่อจากนั้นไปแม่ก็บอกจุไรหลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูป ขอพรท่านว่าต่อนนี้ไปลูกจุไรจะไปดูดวงอาทิตย์ ที่แม่จะนำไป จุไรก็นึกตามนั้น พอนึกตามนั้นก็ปรากฏมีกายกายหนึ่งออกจากกายเนื้อ จุไรก็มีความรู้สึกว่าเรามาอยู่นอกกาย มองร่างกายเดิมเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก กายใหม่นี่สวยกว่าแพรวพราวปริยับมีเครื่องประดับเป็นเพชร เนื้อแท้ของจุไรจริงๆก็เป็นแก้วแพรวพราวเป็นระยับ หน้าตารูปร่างสดทรงสวยสดงดงามกว่ามาก ก็เห็นร่างกายของแม่ลอยอยู่นอกกายเหมือนกันสวยก็จุไรมาก จึงได้กราบแม่บอกแม่ทำไมเป็นอย่างนี้ จุไรคุณแม่ก็บอกว่าลูกรัก การจะไปสู่โลกต่างๆเราเนื้อไปไม่ได้ลูก จึงต้องกายเฉพาะต้องการเฉพาะกายไปเฉพาะกายแท้นี่ไป นี่กายของเราแท้ๆร่างกายที่นั่งอยู่นั่นเป็นเปลือกเรือนร่างที่อะไรใส่ชั่วคราว หลังจากนั้นเวลามันเหลือ10 นาทีเศษ12 นาที ก็ขอเล่าลัด คุณแม่ก็พาจุไล อันดับแรกไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน ดินแดงของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหมเข้าไปที่นั่น ก็พบพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอริยสงฆ์สาวกมากมายเต็มพระจุลามณีเป็นดินแดนที่มีความสวยสดงดงามมาก แม่ก็พา จุไลเข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าไหว้พระสงฆ์ กราบท่านพระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ ถามว่าจุไล ลูกจะไปดูพระอาทิตย์อยากจะไปดูพระอาทิตย์หรือ จุไลก็กราบทูลว่าลูกอยากจะไปดูเจ้าค่ะเพราะใช้แสงอาทิตย์สว่างมาหลายวันตั้งนานและหลายปี ความดีพระอาทิตย์มีมากลูกจะไปขอบคุณท่าน เมื่อพูดตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ ท่านบอกว่าเอาละเรื่องอื่นไม่ต้องพูดกัน ถ้าอยากจะดูดวงอาทิตย์ไปที่ดวงอาทิตย์ตามตถาคตมา บรรดาท่านผู้ฟังและลูกรักทั้งหลาย จะเรียกว่านี่เป็นเรื่องนิทานนะ ถ้าใครทำได้จริงๆทำใจแบบนั้นได้จริงๆก็ไปได้จริงๆเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นนิทานก็เป็นนิทานตัวอย่าง การพบพระพุทธเจ้าเป็นพุทธนิมิต หรืออะไรก็ตามเถอะไม่ต้องพูดกันเอาเป็นว่าพบได้ตามเรื่องของนิทานก็แล้วกันอธิบายแล้วมันยุ่งเดินจะช้า ต่อมาสมเด็จพระบรมศาสดาก็นำสองแม่ลูกมายืนอยู่ที่มุมจุฬามณี ชี้ให้ดูดวงอาทิตย์ ว่าการมาที่นี่ไกลมาก จากโลกที่อยู่มาจักรวาลอาทิตย์ กลับมาจุฬามณีนี่ไกลกว่ากันหลายแสนเท่า ถ้าอยากจะดูก็พาไป วันนี้สุดท่านก็พาไปที่ดวงอาทิตย์ ที่แรกก็ลอยอยู่ข้างนอกก่อน เห็นโลกโลกหนึ่งแต่ความจริงที่โลกนั้นไม่มีแสง มันเป็นธาตุทั้งโลกเกลี้ยงมีผิวแข็ง ตัวสภาพเหมือนหินเกลี้ยง แล้วก็มีอาศัยความเป็นทิพย์เห็นอะไรเป็น เห็นก็ไอระเหยริ้วริ้วริ้วออกจากโลกนั้น แล้วพุ่งออกมาไกล การเสียดสีของโลกนั้นกับอากาศ กับสิ่งที่กระแสกระจายออกมาจากโลกนั้นที่จึงระเหยกลายเป็นไฟ มีแสงสว่างมีความร้อนมาก แต่ไกลกว่าโลกนั้นมาก แต่ท่านที่ยืนอยู่ที่นั้นไม่มีใครร้อน เพื่อความเป็นทิพย์ของร่างกายคือนามธรรม และที่เวลาทิพย์มาในกาย ที่ไปนั่นไม่รู้จักความร้อนไม่รู้จักความหนาว เพราะขาดธาตุที่จะพึงรับ ต่างคนต่างยืนดูลอยดูดวงอาทิตย์ หรือโลกอาทิตย์ แต่ว่าดูแสงไฟอยู่ไกลมีความร้อนมาก จุลัยจึงกราบทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาคว่าคนหรือสัตว์จะผ่านดวงไฟกองนี้เข้าไปได้ไหมมันอยู่ทั่วโลกมันอยู่รอบๆไปหมด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าถ้ามาก็ไม่อย่างหนุมาน แต่สิ่งที่จะผ่านเข้าไปได้ต้องมีกำลังประมาณ2 ล้านองศาต่อสู้กำลังได้2 ล้านองศา ต่อสู้ความร้อนนะ จึงจะผ่านเข้าไปได้ แต่สิ่งที่อยู่ภายในจะเสียหมด เพราะความร้อนสูงมาก หลังจากนั้นไปท่านก็พาไปยืนอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ มองดูภายรอบๆหมุนหมุนไปได้ตามรอบๆดวงอาทิตย์มีความหมุนไม่เหมือนโลก โลกมีความหมุนกลิ้งคล้ายๆสมโอกลิ้ง แต่ว่าดวงอาทิตย์หมุนคล้ายๆกับของที่ตั้งขึ้นแล้วหมุนรอบตัวข้างๆเหมือนกับอะไรก็แท่นที่เขาจะเจาะนะมันหงายหน้าขึ้นหมุนแบบนั้น แต่มองไปดูโลกมนุษย์ หมุนอ้อมดวงอาทิตย์ แต่ไม่ได้อ้อมข้างอ้อมข้ามหัวไป อย่างนี้นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกยังไงก็ช่างนี่เรื่องนิทาน รวมความว่าไปยืนมองดูอาทิตย์ ก็ไม่เห็นแสงไฟข้างใน เห็นแต่ไอระเหยริ้วๆออกมา จุไรยังกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกแม่บอกอยากจะเข้าไปดูข้างใน ว่าไฟอยู่ที่ไหน แม่ก็ดีสมเด็จพระจอมไตรก็ตามชี้ให้จุไรดู ว่าไอระเหยรอบตัวของดวงอาทิตย์นี่พุ่งไปที่อากาศอาศัยความเสียดสีของอากาศกับไอระเหย กับโลกที่หมุน เป็นแรงกายเกิดแสงสว่างพุ่งไปถึงโลกต่างๆนี่เรื่องนิทาน หลังจากนั้น ก็พากันเข้าไปสู่ภายในดวงอาทิตย์ เข้าไปในโลกอาทิตย์ เข้าไปถึงแล้วก็ปรากฏว่าในนั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ท่านบอกมีแร่ชนิดหนึ่ง ที่มีสภาพมันเหมือนคล้ายแร่แมงกานิสแต่ก็เรียกจริงๆไม่ทราบอะไรมันเป็นเชื้อไฟ มีความลุกโชนอยู่ตลอดเวลา แต่การลุกนานๆน่าจะเผาผลาญตัวเองทั้งตัวนี่เป็นเชื้อเพลิงหมด แต่ได้ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงอธิบาย ว่าไอ้สิ่งความร้อนต่างๆในร่างในโลกนี้มันแปลก มันไหม้ก็จริงแหละแต่ว่ามันสร้างตัวเอง แทนที่มันจะสลายตัวสิ่งที่ไหลเป็นเชื้อเพลิงแล้วมันก็สร้างตัวเองให้เกิดขึ้นมา ด้วยความร้อนที่ระเหยออกมาก็ไปเป็นดวงไฟตามที่ปรากฏ และองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ทรงแนะนำว่าความร้อนแรงของโลกจะไม่มีการลดตัวลง จากนี้ไปจะร้อนขึ้นตามลำดับ ที่กล่าวว่าใกล้จะสิ้นกัปจะมีพระอาทิตย์ดวงที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกถึงที่เจ็ด เกิดขึ้นตามลำดับความจริงเวลานี้เกิดแล้ว แต่ละดวงจับก้อนแล้วเป็นกลุ่มแล้วแต่ยังโตไม่พอ ถ้าดวงไหนอย่างดวงที่สองโตพอก็จะเกิดแสงสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ดวงนี้ แต่ดวงอาทิตย์ดวงเดิมนี้ก็จะร้อนมากกว่าขึ้นเป็นลำดับ ในที่สุดถึงแม้ว่าดวงต่างๆจะมีอานุภาพไม่มากยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่อาทิตย์ดวงเดิมนี้ก็จะร้อนขึ้นตามลำดับขึ้นที่ว่าโลกจะเย็นกว่านี้ไม่มี จะร้อนขึ้นไปโลกจะเต็มด้วยความเร่าร้อน ก็รวมความว่า หนูน้อยจุไล ก็มีโอกาสได้เที่ยวดวงอาทิตย์ ก็ดูไปรอบๆก็อยากจะทราบตามความจริงว่ามีบ้านไหมมีคนไหม เมื่อเดินไปรอบๆสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็บอกว่ามีไม่ได้ลูกเอ๋ย ขึ้นชื่อว่าสิ่งที่มีชีวิตจะมีที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด จุไลก็ถามว่าฝรั่งเขามีความสามารถ เขาสามารถจะมาปักหลักตั้งสถานีที่ดวงอาทิตย์ได้ไหม ถ้าเขามาได้ก็สามารถจะใช้กระแสไฟจากดวงอาทิตย์ ไปทำไฟฟ้าในโลกได้ไหม สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงยิ้มทรงแย้มพระโอษฐ์ ก็ตอบว่าถ้าฝรั่งสามารถจริงก็สามารถมาได้ ถ้าสามารถนำไปได้แต่ว่าคิดว่าฝรั่งไม่สามารถจะทำได้ในเวลานี้ ทั้งนี้เพราะสิ่งที่ป้องกันความร้อนขนาดหนักฝรั่งยังหาไม่ได้ ต่อไปถ้าเขาหาได้เมื่อไรเขามาได้เหมือนนั้น การที่จะนำความร้อนจากดวงอาทิตย์และแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ไปช่วยโลกให้มีความสว่างอันนี้ทำได้แน่ทำมาได้ แต่ความจริงก็ไม่ต้องทำพระอาทิตย์ช่วยอยู่แล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแกก็ทรงตรัส ว่าจุไลลูกรัก และก็มารดาของจุไร การมาเที่ยวที่นี่นานเกินไปเสียแล้ว เวลานี้โลกมนุษย์ใกล้สว่าง เวลานี้เข้าเวลาตีสี่คือ 4 นาฬิกาเช้ามืด ให้นำลูกกลับ ก็เป็นการมาเอิญว่าวันรุ่งขึ้นเป็นวันเสาร์โรงเรียนหยุดไม่เป็นไร แต่ถ้าเด็กเกินไปเด็กจะเพลียหลังจากนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จหายไป จุไลกับแม่ก็กลับมาบ้าน ในเรื่องของนิทานบรรดาลูกหลานทั้งหลาย พอกลับมาบ้านก็เข้าร่างกายเดิมแล้วก็หลับ หลับแล้วก็ตื่นเวลาสายนิดหน่อย ปรากฏถึงเวลาสายๆก็เสียงเคาะประตูเรียกจุไลจุไลที่เป็นเสียงผู้ชายคือเสียงคุณพ่อ เสียงได้โกนถามว่าทำไมแม่กับลูกวันนี้นอนตื่นสายนัก อาหารเช้ายังไม่ได้ทำท่านแม่ลืมตาขึ้นมาจุไลลืมตาขึ้นมาปรากฏเวลาใกล้โมงเช้าสายไป จึงรีบลุกเข้าไปทำอาหารไว้รับทานในเวลาเช้า ก็เป็นว่าลูกหลานทั้งหลายที่ฟัง จะมีความเข้าใจนิทานเรื่องจุไลนี่ไม่ใช่ไร้ผล ที่กล่าวถึงองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า แล้วก็จำภาพพระพุทธเจ้ามีความสำคัญ ถ้าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ดูพระพุทธรูป จำภาพพุทธรูปได้แล้วก็นึกถึงท่านขอพรถ้าความไม่ที่เกิดขึ้นเมื่อไรโลกไหนก็ไปได้ เมื่อเด็กหญิงจุไลที่บอกว่าอายุ5 ปี ความจริงเด็กรุ่นนี้นิวรณ์ยังไม่กินใจนิวรณ์คือความชั่วของจิต สิ่งที่มัวหมองยังไม่พอใจสามารถทำอะไรทำได้สะดวก แต่ก็พื้นฐานเดิมมีความสำคัญหนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ สองมีศีลห้าบริสุทธิ์ สามมีพรหมวิหารสี่ สี่มีความกตัญญูกตเวทีรู้คุณท่าน แล้วก็ห้ามีความเคารพ คารวะคือความเคารพมีเป็นความสำคัญที่สุดเป็นเสน่ห์ที่ดีสำหรับทุกคน ถ้าคนที่มีความเคารพมีความกตัญญูรู้คุณความยากจนจะไม่ปรากฏ เพราะว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองเวลาไปมองเวลามาก็รู้สึกว่าจะครบ30 นาทีเข้ามาแล้ว ดังนั้นขอบรรดาลูกรัก มาฟังเรื่องราวขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้า ที่ต้องเอาเรื่องราวพุทธเจ้าเข้ามาด้วยเพราะว่าการความเป็นทิพย์จะต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ดังนั้นขอบรรดาลูกหลานทุกท่านและทุกคนที่มารับฟัง จงอย่าลืมพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เวลานี้หมดเวลาแล้วขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี